ในข้อ 1129 จิตเราได้ทำตามคำของท่านมาทุกภพทุกชาติทุกคติและทุกวิญญาณฐิติ เราไม่ได้ขุ่นเคืองท่านในหลายชาติเพราะความที่ท่านเป็นคนกตัญญูจึงเกิดมีอัตภาพนี้ขึ้นทั้งเราก็ได้เร่ร่อนไปในทุกข์ที่ท่านทำให้มาช้านาน อันนี้ก็ขยายภพชาติออกไปเลยเหมือนคนรู้จักกันแล้วนะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเรียกว่ารู้ทันกันทุกกระเบียดนิ้วแล้วตอนนี้ก็คือ เราเนี่ยทำตามคำของท่านมาทุกภพทุกชาติแล้วไม่ใช่แค่ชาตินี้นะไม่ใช่แค่ไปป่าช้าอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่ถือ บิณฑบาตเป็นวัดอย่างเดียว เคยทำตามคำของท่านมา ทุกภพทุกชาติทุกคติเลย ทุกวิญญาณฐิติแต่เราก็ไม่ได้ขุ่นเคืองท่านในหลายชาติหรอกเพราะว่าท่านเป็นคนกตัญญู เป็นคนรู้คุณนะก็เลยทำให้เราได้เกิดมาในอัตภาพนี้และเราก็ได้รับความทุกข์ที่ท่านทำให้มาช้านาน นะรู้สึกว่าท่านนี้กตัญญูเหลือเกินนะรู้คุณเหลือเกินเราทำอะไรเราก็รับเละตลอดเลยนะทำตามท่านมาเนี่ยไปด่าคนอื่นท่านบอกโมโหมาแล้วหมอนี่ด่าไปเลย เราก็ไปด่าเขาเรียบร้อยเป็นไงครับ เราก็ได้รับมานะท่านรู้สึกกตัญญูเหลือเกินนะ <laughs> อย่างนี้ทำนองนี้นะทำความผิดมาเราก็ได้รับเลยใช่ไหม นะหนีไม่พ้นเลยตกอบายไปอยู่ยาวนานนะท่านก็กตัญญูเหลือเกิน เราก็ได้เร่ร่อนไปในทุกข์ที่ท่านทำให้มาช้านาน อันนี้เพราะว่าประธานของเรื่อง ประธานในวัฏฏะสงสารเนี่ยก็คือจิตนั่นเองเป็นตัวเวียนว่ายไปเกิดก็เหมือนในชาตินี้พวกเรามาจิตแรกก็ปฏิสนธิจิตเชื่อมต่อมานะก็เดี๋ยวสักหน่อยก็ จะย้ายร่างนี้ออกไปหรือว่าความเป็นมนุษย์หมดไปเมื่อจุติจิตแล้วก็ไปปฏิสนธิต่อนะอย่างนี้ทำนองนี้ ฉะนั้นจิตนี่ถ้าเราพูดโดยองค์รวมแล้วก็รู้สึกว่ากตัญญูเหลือเกินทำอะไรก็ได้อันนั้น เราทำชั่วท่านก็มอบชั่วให้เราเลยนะ <laughs> เราทำดีก็มอบดีให้เราเลย เราก็ไม่รู้จะว่าท่านยังไงเหมือนกันนะ อย่างนี้ทำนองนี้ ก็เวลาอยากด่าคนอื่นเนี่ยด่าเลยมันจะได้สะใจนะก็จิตเขาก็สั่งมาอย่างเงี้ยนะ เราก็ด่าเรียบร้อยเลยเราก็ทำแทนเขานะเชื่อจิตเต็มที่พอทำเรียบร้อยจิตก็กตัญญูเหลือเกิน เราทำอะไรก็ให้เราอย่างนั้นเป๊ะเลย ดีใจไหมครับเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่ออกเลยนะฉะนั้นสรุปแล้วที่เราได้มาก็ได้มาตามสิ่งที่เราทำและเราทำตามจิตสั่งมานั่นเองสรุปแล้วนะทำตามความคิดตามความรู้สึกของเรา เรารู้สึกชอบคนนี้เราก็พูดอย่างนี้อย่างนี้ ทำถูกบ้างผิดบ้างเราก็ได้รับสิ่งที่เราทำ เราไม่ชอบคนนี้เกลียดขี้หน้าคนนี้เราก็วิจารณ์เขาหน่อยด่าเขาหน่อยนะทำตามจิตแล้วก็ได้มาไหมครับ ได้อันที่เราทำนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ได้เขานะได้อันที่เราทำนั่นแหละ ยุติธรรมดีน่าดูเหมือนกันนะท่านจึงบอกว่าเพราะความที่ท่านเป็นคนกตัญญูจึงเกิดมีอัตภาพนี้ขึ้น ทั้งเราก็ได้เร่ร่อนไปในทุกข์ที่ท่านทำให้มาช้านาน อันนี้ก็เรียกว่าขยายวัฏฏะสงสารออกไปก็เข้าใจจิตได้ชัดเลยเป็นประธานของวัฏฏะสงสาร นะมีลักษณะสืบต่อไปเรื่อยๆจิตนี้มันจะมีลักษณะ รู้อารมณ์มีอาการปรากฏออกมาเป็นการสืบต่อภพชาติไปเรื่อยไปเรื่อยไม่มีการจบสิ้นที่จะจบสิ้นได้ก็มีอย่างเดียวก็คือต้องถึงนิพพาน นะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับอันนี้ก็เรียกว่า อยู่กับจิตพอสมควรแล้วก็เริ่มรู้จักกันดีนะท่านก็พูดต่อไป ข้อ 1130 จิตท่านนั่นแหละทำเราให้เป็นพราหมณ์บ้าง ให้เป็นกษัตริย์บ้างเป็นพระราชาบ้างเพราะอำนาจแห่งท่านนั่นแหละบางคราวเราเป็นแพทย์บ้างเป็นสูตรบ้างเป็นเทพบ้าง ข้อ 1131 เพราะเหตุแห่งท่านเพราะอำนาจแห่งท่าน มีท่านเป็นมูลเหตุบางคราวเราเป็นอสูรบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นเปรตบ้างเนี่ยก็ขยายออกไปก็เป็นมาทั้งหมดเลยก็เพราะอำนาจของท่านนั่นแหละ เราก็ทำตามท่านนะเราก็เป็นลูกน้องที่ดีนะเนี่ยนะแล้วท่านก็รู้สึกกตัญญูต่อเราเหลือเกินเราทำผิดท่านก็ไม่ยอมให้เราถูกเลย <laughs> เราทำผิดท่านก็ให้ผิดเราเลยนะเราทำถูกท่านก็ให้ถูกเราเลยนะท่านก็เหลือเกินจริงๆกตัญญูดีเหลือเกินเราก็ไม่รู้จะว่ายังไงท่านเหมือนกันนั่นนี่นะเนี่ยประมาณนี้นะ อันนี้ดูเหมือนคนรู้จักกันดีน่าดูเหมือนพูดไปพูดมาเหมือนสลับกันนะแต่จริงๆเป็นเรื่องเดียวกันนะ ก็คือ เราไม่ได้ขุ่นเคืองท่านเลยเพราะท่านก็กตัญญูเราเหลือเกิน เราทำตามท่านยังไงท่านก็ให้ตามที่เราทำเลยนะอย่างนี้ท่านอยากให้เราด่าเขาใช่ไหมเราก็ด่าเขาให้ท่านเรียบร้อย ท่านก็กตัญญูเหลือเกินเราทำอะไรเราก็ได้อันนั้นเลยท่านไม่ยอมหลบให้เราเลยท่านสบายใจแล้วเราทำบาปเราได้บาปเลย นะเราหนีไม่พ้นเลยไปบนอากาศก็ไม่พ้นโดนจนได้ ท่านก็กตัญญูเหลือเกินนะอย่างนี้ทำนองนี้เห็นไหมคนเขารู้จักจิตเนี่ยเขาจะพูดเรื่องพวกนี้ได้นะครับนะทุกท่านก็ ค่อยๆเรียนรู้เรื่องจิตนะ อันนี้ จิตนั่นแหละทำให้เป็นพราหมณ์บ้างเป็นกษัตริย์บ้างเป็นพระราชาบ้างเป็นแพทย์เป็นสูตรเป็นเทพ เป็นอสูรสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตเนี่ยพวกนี้ก็เป็นจิตทั้งนั้นแหละนะอันนี้พูดตัวประธานเพราะว่าตัวหลักที่เป็นตัวที่ไปในที่ต่างๆทั้งหมด ก็คือจิตนั่นเองส่วนรูปลักษณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นสวดทรงต่างๆหน้าตาแขนขาอายุเท่านั้นเท่านี้เปลี่ยนไปเรื่อยส่วนจิตนี้ไม่เปลี่ยนนะจิตก็เป็นสภาวะที่รู้อารมณ์เหมือนเดิมรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่บนมนุษย์ก็รู้อารมณ์ อยู่ในอบายก็รู้อารมณ์อยู่บนเทพก็รู้อารมณ์ เพียงแต่เปลี่ยนอารมณ์นั้นอารมณ์นี้ของมันไปเรื่อย สิ่งที่จิตไม่เคยเห็นก็มีแต่อารมณ์นิพพานเท่านั้นเอง